สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอชิตากับเหล่าผองเพื่อนนะคะ เรากำลังจะไปปาร์ตี้วันเกิดร้านพี่ตุ๊กตากันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีซินตักมานะคะกำลังรอรถไฟนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ สถานีใหม่รถ รถก็ขบวนใหม่
ยาย
อะไรก็ยังใหม่
ยาย
นี่นะคะ สถานีนิเกียเอาสาวๆเข้ากล้องหน่อยค่ะ <laughs> ได้มาเยี่ยมสถานีใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดไปนะคะ อันนี้นะคะ สะอาดสะอ้านเนาะสวยงาม
สถานีใหม่ ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละค่ะ
ใหม่ๆอะไรก็ดี <laughs> ตอนนี้กำลังพากันย่างไปร้านพี่ตุ๊กตา ตามน้องคุณ
เจ้าเจ้ามาเจ้าเจ้าย่างขึ้นมาข้างนี้อยู่บ่ยาย เจ้าเคยย่างขึ้นมาข้างนี้อยู่บ่
ว่าแม่นหลงทางสิ
อ๋อบ่ลงมา
มามาบ่อยๆสิลงอยู่บ่ทาง
เออนี่เด็ก
ฮอดแล้วบ่
ร้านเย็บตุ๊กตาข้างเหลียวลงไป
อ่า
นี่นะ เหี่ยวแท้
นี่นะคะ ตุ๊กตาไทยฟู้ดนะคะถึงแล้วนะคะ เดินขึ้นตึกกี่ชั้นเนี่ย
สามไม่นานสิพาลงห้องนี่หรอ
สามชั้น
ลงห้องเขาหาลูกไส้เขาบอกดูเนี่ยเขาสิถูก บ่มีเมียได้อเราโสด
สวัสดีค่ะ
พี่กามีสวัสดีค่ะ
โอ้ยนานๆเจอที
สวัสดีค่ะ
ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไงจะน้องโสด ก็เยี่ยมกว่าล่ะสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะพี่แป้งสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่อยากจะให้สุขทุกวันไม่ใช่สุขวันนี้วันเดียว
ใช่สุขตลอดไป
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดหยังกิน
อัน
ผักบุ้ง
สีเลี่ยงกระต่าย
<laughs> เลี้ยงกระต่าย
จ้าวันนี้เอ็งวายอยู่
สวัสดีค่ะ
จ้า สีเลี่ยงกระต่ายเมื่อนี่
อันนี้อันนี้เฮ็ดหยังคะ
เป็นยังไงอยู่ไม่ไปส่งข่าวน้อง
เขาเรียกมาละ
มะระมะระ นี่เราเห็นขนมแล้ว เราเห็นขนม
อยากกินแกงหน่อไม้อยู่ไหนแกงหน่อไม้
มื้อนี้มีอันมีหนึ่งหนึ่งปลาอันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดขอนขาว
อันนั้นอันใหญ่ๆก็มีนะลูกตะหลิวมาที่
เฮ็ดขอนขาวแล้วก็เฮ็ดเพาะเพิ่นว่า
เห็ดพอบัก
พี่แตบอันใหญ่ๆอ่ะ
ไอไอไอเอาช้อนนี่ไง
เฮ็ดเพาะกับเฮ็ดขอนขาวเพิ่นไปเก็บมาไปเก็บมาอยู่ไสแม่เว้าให้ฟังมันกันน่ะ
ลูกข้างสวน
บักบวบน้อย
ผักบวบน้อย
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
แกงหน่อไม้ไปเอาอยู่ใส่มันหน่อไม้มาแตะใส่
ผักซี่
ผักซี่น้ำ
มีมีมีเห็ดหอน้ำเนี่ยนะ
เบิ่ง เบิ่งปลาแดกเบิ่งปลาแดกปลาแดกแซ่บแซ่บ
ปลาแดกเครื่อง
บุญปากไม่เห็ดพอบ่บอเห็ด
ปลาแดกเครื่องปลาแดกบองเห็ดหยังเห็ด
แล้วก็มีแกงหน่อไม้พี่น้อง
มาเด้อ ใส่แกงหน่อไม้ใส่ใส่หม้อบอก
อยู่ไกลฮอดฮอดอันฮอดกรีซพี่ก็ได้กินอยู่เด้อแกงหน่อไม้นั่นเด้อ
คุณน่ะเป็นแซ่บติ๊บเข่าออก
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะ
หมอ หมอบักไง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะใส่น้ำออจอเด้อเบิ่งเด้อ
อิ่มแล้วพากันเมื่อเถอะ
มาเบิ่งติ๊บเข่าข้าวเหนียวติ๊บเข่าค่ะติ๊บข้าว
เบิ่งเบิ่งติ๊บข้าว
ติ๊บเข่านะข้าวเหนียว
ติ๊บข้าวติ๊บบักไง
ข้าวเหนียว
โอ้มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไม่ใส่ปลาแดก
ลงมือลงมือ
มาเร็วพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่จ้าพี่นัท อย่างอีหล่ะ
ตำมังหุ่งตำมังหุ่งค่ะ
ตำบักฮุงค่ะอันนี้ก็มือตำบักฮุงของเอเทนมือหนึ่งของเอเทนเลยนะคะ ตำแซ่บตำบักฮุงแซ่บที่สุดในเอเทนเลยค่ะคนนี้ค่ะ
แม่นแล้วค่ะ
ป้าดเศษบักฮุงก็เป็นตะกอบแถวะ
กรอบอีหลี
โอ้ยน้าซูเป็นตะแซ่บแท้
กรอบอีหลี เป็นแช่น้ำแข็งไว้
เออ
กรอบขนาดนี้วะ
คักคักคัก ซิมน้ำแน่น้ำลายไหล
อืมเข้ม
โว้ย
แซ่บบ่
แมวจะเอาถอดมั่นเข้าปาก
อืม
ให้เล่นบ่ พอดีเลย
แซ่บคักแซ่บคักตำบักหุ่ง
อีดีบอกทุกคนบอกให้รู้ จิ้ม
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วได้กินแล้วตำบักหุ่ง
กินน้ำมะฮุ่งกับแกงหน่อไม้วันนี้นะ โอ้ยแซ่บเดี๋ยวเด้อคอยจะเอานี่ห้อยให้
หัวหน้ามีฮอดเม็ดหมากกะถินหามันนี่ไหม คือเลิศแถวว่าปานอยู่เมืองไทยเอาโลด
คักคักคักอยู่เมืองนอกก็ได้กินแซ่บๆ ไปบัดนี้ย่ายยกไป
ยกไปเลยบ่ค่ะ
ยกไปเลยค่ะเลยอีกโคกนึงตำไทย ไปไปไปไหวร้อน
อีพ่ออีแม่ตำบักหุ่งมาแล้ว เอาเอาล่องมองใดเอาล่องมองนี่บ่โอ้ย
โป๊ะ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 สีตำกับ
แซ่บแซ่บรู้สึกหรอ
แซ่บกระดอกระดอ
โอ้คืออยากถ่ายรูปไปดิ อีเมลก่อนยากอย่าง
หรือตนแม่ลูกอ่อนเด้เนาะ <laughs> สิอุ้มแทนเพิ่นก็บ่ให้อุ้มแหม เพิ่นบ่อยู่น้ำไผแหม เมืองหม้อแกงหน่อไม้พี่น้อง เร็ว หน่อไม้ มีข้าวทอดมันน้ำเด้อ
ทอดมันแซ่บแซ่บไหม
หน่อไม้ก็สดๆเด้นี่หาตัดออกมาจากก่อเลยเด้นี่ แน่ มีมีหมูกระทะนำค่ะ เบิ่งเบิ่งผู้บ่าวฝรั่งกินตะเกียบก็เป็นเด้
Σπίτι που μένατε,
อันนั้นแม่นหยังเอ้ยสุ กี้บ่หรือจิ้ม
που έμενες, δεν έμενες μόνο έτσι.
จุ่ม
Αλλά είμαστε συνηθισμένοι μωρέ λίγο πιο ψηλά να είμαστε.
สุกี้สุกี้ยากิ ยังบ่สุกยังบ่สุกค่ะจักหน่อย
Καταλαβαίνεις.
เลย
Αυτό να κάνεις μασάζ, κάνεις μασάζ. Κάνεις μασάζ.
ว้า เย้เห็นไหมลูกเห็นไหมลูกใครวะ นั่นใครวะนั่นใครวะ นั่นใครวะ นั่นใครนะ เย้ <laughs>
Θα την κεράσεις, ε...
อยู่แล้ว
จากทางเฮือนอยู่หรอกว่าติ จากทางเฮือนอยู่หรอก
จากทางเมืองเฮือนอยู่
เอ้า
ย่างน้ำถอดจากทางเฮือนอยู่
ใครใครคือปิดแล้วเสียงเพลงนี่
Εσύ ξέρεις ότι ο στόχος
ถ้า
είναι μια κίνηση μακριά.
บ่เมื่อก็ สิสุกพี่น้ำแถวนี่แหละ
Beauty Bar, your power.
เลิกงานเจ็ดโมงเช้าเขามาหับเมีย
Χρόνια πολλά.
Χρόνια πολλά, σου μιλάμε.
Χρόνια πολλά.
Γεια σου, Έλλη.
Γεια σου, γεια σου.
Γεια σου, φίλη μου. Μπάμπη, πού είναι Μπάμπη;
Κοιμάται.
Α, κοιμάται.
Ναι.
Νάνι, νάνι.
Ναι.
ให้ผู้ใด
โน่นโน่นเจ้าของวันเกิดนะคะ
ข้างอย่างมากนี่ใหญ่
อย่างดีก็เพียงตั้งแต่น้องให้ ไปใส่ทางใดก็ไป ตอนนี้นะคะเราก็
จะกลับแล้วถึงเวลากลับ
กลับ จากงานบ้านพี่ตุ๊กตาแล้วนะคะ วันเกิดพี่ตุ๊กตาก็จบเรียบร้อยเราสองคนก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ
ถึงเวลากลับแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานี รถไฟฟ้านะคะ สถานีเมโทรนะคะ
เมโทร
สถานีชื่อสถานีอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ เพราะว่าเพื่อนพี่นัทมาส่งที่รถไฟนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟไป แล้วเราก็จะต่อรถเมล์อีกนะคะ อ่า
นั่งรถไฟแล้วก็ไปต่อรถเมล์
นั่งรถไฟแล้วก็ต่อรถเมล์แล้วก็เดินอีกทีนึงค่ะไปถึงบ้าน
ก็เดินอีก
<laughs> เอาเป็นว่า สำสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะต้องขอบายบายไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยาซาส ไปกลับบ้าน ตอนนี้นะคะก็ ลงรถเมล์แล้วนะคะ ประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็ เปลี่ยวมาก นี่ให้ลูกชายมารับนะคะ มาแล้วมาแล้วใช่ไหม <laughs>
It's okay, you're okay.
Yes, everything okay. Thank you.